พี่น้องคงทราบปัญหาเรื่องนักโทษชั้น สิบสี่ ใช่ไหมนักโทษชั้น สิบสี่ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมมาเหยียบแผ่นดินไทยเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาด้วยร่างกายที่สุขภาพแข็งแรงแต่ปรากฏว่าค่ำคืนวันนั้นป่วยหนักป่วยวิกฤตจนกระทั่งโรงพยาบาลราชทัณฑ์รักษาไม่ได้พฤติกรรมแบบนี้เป็นการสะท้อนว่าพวกคุณใช้อำนาจมีกระบวนการในการช่วยเหลือพวกคุณเพื่อคุณไม่ต้องอยู่ในคุกแต่คุณมาอยู่ห้อง วี วี ไอ พี ชั้น สิบสี่ ของโรงพยาบาลตำรวจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ถ้าไม่มีกระบวนการช่วยเหลือถ้าไม่ต้องการทำตัวอยู่เหนือกฎหมายมันไม่มีใครทำได้มันสะท้อนว่ามันมีข้าราชการที่ทำตัวเป็นข้าทาสบริวารและรวมทั้งแพทย์บางคนด้วยเพื่อไปช่วยนักโทษชั้น สิบสี่ เพื่อให้อยู่ชั้น สิบสี่ ถึง หก เดือนป่วยวิกฤตหนักแต่วันรุ่งขึ้นนั่งรถกลับบ้านสบายใจซึ่งสิ่งเหล่านี้ทางการแพทย์มันโกหกไม่ได้ผมบอกพี่น้องนะครับว่าขณะนี้เรื่องเหล่านี้มีการร้องเรียนไปที่หลายหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งคือแพทยสภาหน่วยงานหนึ่งคือปปชอีกหน่วยงานหนึ่งซึ่งร้องไปเมื่อล่าสุดคือศาลฎีกาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพี่น้องสังเกตไหมครับว่าเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้ที่คุณชาญชัยร้องไปที่ศาลฎีกาของนักการเมืองแม้ศาลจะบอกว่าคุณชาญชัยเป็นประชาชนไม่ใช่ผู้เสียหายแต่ศาลก็บอกว่ามันปรากฏข้อเท็จจริงบางอย่างที่การบังคับใช้กฎหมายหรือการบังคับคดีที่ทำให้นักโทษคนนั้นอาจจะไม่ติดคุกศาลจะต้องดำเนินการไต่สวนต่อหลังจากมีคำประเภทนี้ออกมาแล้วตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมาจนถึงวันนี้วันนี้วันที่ เจ็ด พฤษภาคมนักโทษหายหัวไปแล้วผมเชื่อว่าเขาคิดหนักนะแล้วบอกข่าวกับพี่น้องนะครับพรุ่งนี้ผมเชื่อว่าแพทยสภาจะประกาศผลการตรวจสอบที่ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบจริยธรรมทางการแพทย์ของแพทย์ที่ทำการรักษานักโทษชั้น สิบสี่ ว่าแพทย์คนนั้นน่ะใช้วิชาชีพแพทย์ช่วยเหลือนักโทษที่ไม่ป่วยวิกฤตแต่อยากจะป่วยวิกฤตหรือไม่ผมบอกข่าวดีพี่น้องนะครับเมื่อสองสามวันที่ผ่านมามีคนในวงการแพทย์ไลน์ข้อมูลนี้มาให้ผมจริงๆแล้วข้อมูลนี้ผมยังไม่เคยเปิดเผยอย่างเป็นทางการแบบลึกๆนะผมให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อเฉยๆว่าข่าวดีครับข่าวดีครับว่าแพทย์ที่ช่วยเหลือนักโทษชั้น สิบสี่ มีโอกาสถูกจัดการโดยคณะกรรมการแพทยสภาแต่เมื่อถึงวันนี้นะมาที่พื้นที่แห่งนี้ผมจะอ่านพี่น้องฟังผมยังไม่เคยอ่านให้ใครฟังเลยนะข้อมูลที่วงในส่งมาให้ผมเขาเขียนว่าผู้บริหารโรงพยาบาลตำรวจสองคนถูกพักใบประกอบพักใช้นั้นคงไม่สำคัญมากแต่ข้อมูลเหล่านี้จะนำไปสู่ศาลฎีกาซึ่งสอบเองและมีหลักฐานจากแพทยสภาและความเห็นของอนุกรรมการและกรรมการแพทยสภางานนี้นายกแพทยสภาจะต้องเรียกเกียรติศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพกลับคืนมาให้ได้นั่นหมายความว่าพรุ่งนี้พี่น้องฟังข่าวดีฮะว่าแพทย์ผู้เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือนักโทษโดนจัดการแน่นอนครับพี่น้องครับ และยังมีอีกข้อความหนึ่งที่เขียนส่งมาให้ผมบอกว่าชั้น สิบสี่ แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจโดนหนักและตั้งคณะกรรมการสอบหมอที่เหลืออีกห้าคนผมจึงเอาข่าวดีให้พี่น้องพรุ่งนี้ติดตามผมอยากให้เรื่องชั้น สิบสี่ มันจบเพราะเรื่องชั้น สิบสี่ มันคือการใช้อำนาจไม่ชอบใช้อำนาจบาตรใหญ่ทำตัวเหนือกฎหมายไม่เคารพกระบวนการยุติธรรมแต่เมื่อถึงวันหนึ่งแล้วกฎหมายต้องเป็นกฎหมายกระบวนการยุติธรรมต้องทำงานนักโทษชั้น สิบสี่ ต้องกลับไปสู่การติดคุกครับพี่น้องครับและที่สำคัญที่สุดพี่น้อง เรื่องนี้มันไม่เพียงเป็นแต่เรื่องการที่แกล้งป่วย คนไม่ป่วยและอยากจะป่วยวิกฤต แต่มันจะมีอีกเงื่อนไขหนึ่งคือ โดยปกติแล้วนักโทษที่มีอาการป่วยถึงปางตายเนี่ยด้วยหลักการแล้วราชทัณฑ์จะต้องขออนุญาตจากศาล เรื่องนี้ราชทัณฑ์ไม่ได้ขออนุญาตจากศาล เท่ากับว่าคดีนักโทษชั้น สิบสี่ มันจึงมีสองเรื่องใหญ่ๆซ้อนกัน ที่พี่น้องจะต้องติดตามและต้องเข้าใจ นั่นคือคุณไม่ป่วยแต่คุณทำตัวเป็นป่วยวิกฤต ผมบอกพี่น้องตรงนี้แถมนิดนึงเรื่องนี้หมอตรวจสอบง่ายมาก คนแข็งแรงอย่างเงี้ยเราดูรู้ว่าป่วยหรือไม่ป่วย ไม่ต้องไปเจาะเลือดเลยนะ งั้นเรื่องแรกคือคุณไม่ป่วยแต่ทำตัวเป็นป่วยวิกฤต ใครช่วยคุณบ้างต้องติดคุก และเรื่องที่สองกฎหมายกำหนดไว้ว่า ถ้าคุณจะส่งนักโทษออกไปอยู่ที่โรงพยาบาลน่ะคุณต้องขออนุญาตศาล ครั้งนี้พวกคุณไปคุณก็ไม่ขออนุญาตศาลเท่ากับคุณละเมิดอำนาจศาล ดังนั้นที่ผมมาเล่าให้พี่น้องฟังในเรื่องนี้ เพราะเชื่อว่าพรุ่งนี้สิ่งเหล่านี้จะอยู่ในสื่อมวลชนมากยิ่งขึ้น ประเทศเรามันบอบช้ำมาเยอะแล้ว ถ้ามันเดินผิดพลาดไปหนึ่งก้าวเท่ากับประเทศจะเป็นของเขาไปหมดเลย ทุกอย่างจะเสื่อมทรามไปหมด สังคมก็จะอ่อนแอ สถาบันพระมหากษัตริย์ก็จะงอนแง่น แต่การที่พวกเราร่วมกันสู้ พวกเราหลายฝ่ายร่วมกัน ผมเชื่อว่าประเทศกำลังจะกลับมาสู่ในจุดยืนที่เหมาะสม เพราะพลังของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพลังของพี่น้องชาวใต้ฮะ